คำเตือน สิบแปด บวกเท่านั้นวีดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เพราะในระยะยาวผู้เล่นจะจบที่เสียเสมอ
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jacob Spinner แล้วเช่นเคยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้นะฮะจะมาจัดกับเกมสาวถ้ำอีกแล้วเช่นเคยนะฮะไม่ได้มานานมากนะฮะวันนี้พกทุนมาเยอะนะฮะกะมาเอากำไรเน้นๆเลย นะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสาวถ้ำหนึ่งร้อยหมุนจะได้เท่าไหร่ นะฮะจัดไปเลยครับผม ดอกแรกมาสี่สิบครับสวยฮะถือว่ายังแต่งให้อยู่นะครับ ไปต่อครับผม เหลือๆครับวันนี้ วันนี้ต้องได้อะไรกลับไป บ้างแหละ กับสาวถ้ำนะครับ ถามว่าแตกไหมก็แตกอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยโบบาเท่าไหร่ก็เป็นละร้อย เออได้อยู่ครับ สวยอยู่สวยอยู่มีให้มีให้ทุกรอบ เบาหน่อย ลงยากอยู่นะเนี่ยปกติ ปกติต้องมาอยู่แล้วเนี่ย หมื่นสี่แล้วท่านผู้ชม แตกเขาจะแตกตัวเบามาก ไม่ค่อยมีราคาสูงๆมาเลย โอ้โห โอ้เบาเบาเบาจัด เกือบได้หนึ่งพันละ คืนมาฮะคืนมา อือหือ ทรงไม่ค่อยจะดี เคโอ้โห เคแถวสามไม่มาเลย เอ แถวสองอือหือ ไม่ค่อยจะดีแล้วฮะไม่ค่อยจะดีแล้วฮะ ดันกลับมาดันกลับมา สวยเก้าสิบห้า โอ้โห งานหยาบ งานหยาบครับ ขอเบาๆก่อนแล้วกัน สามสิบหมุนฮะ เหลือหมื่นสามแล้วตอนนี้ สามสิบหมุนยังพอได้อยู่ เออ ไหล เจ เออ ไหลกลับมา โอ้โห แถวสาม ถ้ามีหินตัวนั้นราคาแพงแน่ๆ โอ้ถ้าเหลือหนึ่งหมื่นนี้ผมซื้อเลยนะ ไม้ละห้าพันอ่ะ ใจปั้มเลย พอดูทรงมันไม่ค่อยไม่เข้าให้เลยอะผม ยังยังเงียบอยู่ A แถวหนึ่ง โหวันนี้เกมค่อนข้างเหนียวครับ เหนียวจัดเลย เหนียวมาก โหเหนียวจัด โหเหนียวจริง จะหมื่นละ โอ้โหหมื่น ผมว่าซื้อเลยดีกว่า ห้าพันนะฮะ ดูซิว่าไม้นี้จะคุ้มหรือเปล่า ไปครับ สิบสองหมุนนะ ดอกแรกมาเบามาก ยี่สิบบาท ซื้อไม้ละห้าพันนะเฮ้ย โอ้โห ไม่โบ๊ะเลยทุกคน ไม่มีคำว่าโบ๊ะบ้าเลยฮะ เหนียวจริง โอ้โห หินแถวแรก โอ้โห เอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ เค ไม่มีจังหวะไหลต่อเลยครับมุม ได้แต่ตัวเบาครับ เบามาก โคตรเกลือ โหต้องบอกว่าเหนียวมากวันนี้ โอ้โห เหนียวจัด เหนียวจัด พันเจ็ด ผมซื้อไปเลย โอ้โห หมื่นหนึ่งไม่พออีก ร้อยหกสิบ เจ็ดพันห้า แปดพัน เออ โอเค จัดเลยครับ แปดพันนะผม ไม้ที่สองครับ แปดพันบาทครับ ใจใจไปเลยครับ ซื้อไม้ละร้อยไม่ไหวฮะ ไปร้อยหกสิบเลยแล้วกัน แปดพันนะ เราลุ้นกันครับผม จะรอดหรือเปล่า โอ้โห วันนี้เหนียวมาก โอ้โห เหี้ย แปดพันแตกสิบหกบาท บ้าไปแล้ว โอ้ยรอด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  โอ้โหโหรอดก็เฮียแล้วท่านผู้ชม ไม่มีแล้วฮะ สามสามหก หมุนสุดท้าย โอ้โหหมุนสุดท้ายช่วยชีวิตครับ ตีคืนกลับมาได้ห้าพัน โอ้ตีคืนกลับมาได้หมื่นห้านะหายไปเกือบหมื่นนะผม หายไปเก็บหมื่น ไปซื้อต่อแล้วครับไม้ละห้าพันครับ ผมจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกัน ไม่รอดไม้นี้ก็พอครับผม เก็บหนึ่งพันกลับบ้านนะ หายไปเป็นหมื่นครับผม เมื่อกี้เหมือนมีความหวังมาเล็กน้อยครับ แตกมาหกพันนะ ต้องใจใจไปเลยครับผม มันจะมีพลิกช่วงตอนจบอยู่ ขอได้แบบชักช็อตช็อตพีคมาหน่อย ร้อยยี่ หกหมุน ไปต่อ โอ้โห เออตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ชูโรงอยู่แล้วทุกคน ถือว่าช่วยอยู่ โหเหนียวมาก โอ้ตัวนี้ช่วยช่วยช่วย กลับไปเท่าทุนเดิมนี่คงยากแล้วนะฮะดูทรงแล้ว เรียบร้อยครับสี่สามพันนะฮะตอนนี้เหลือทุนอยู่สี่พันผมจัดไปเลยเป็นแล้วสองร้อยหมุนไปสักสามสิบหมุน จะรอดหรือเปล่า ขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อย โหเงียบจัด เออตัวแพงๆมาหลายๆตัวหน่อยดิ มาเยอะหน่อย สิบ มาทีละสามอ่ะมาจนท้อเลย เออเฮ้อตัวนี้สุดๆยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ หนึ่งพันสี่ เจเออไหลไปอยู่ หินมา คือมีทุกเม็ดนะครับแต่ว่า จะแตกไม่แรงเท่าไหร่ เฮ้ยลืมดูทุนว่ะเฮียเหลือสองพัน ไม่น่าไหวอะรวมสาวถ้ำ สาวถ้ำวันนี้ ไม่น่าไหวครับ ได้เอ นี้ไปยังมีความหวังเลยนะได้เคโอ้โห โอ้โห โอ้โห หลักร้อยแล้วฮะ เออ ตัวแพง ตัวแพง โอ้โห นานๆทีจะมีวายแบบนี้ อื้อหือ กลับมาแล้ว โอ้โห เบ็ดละสองร้อยน่าเกลียดมาก โอ้โห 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ยี่สิบสี่บาทถ้วนครับ เรียบร้อยครับผม ก็ไม่ประสบความสำเร็จกับสาวถ้ำในวันนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้เล่นอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม